กรม อนุกรมเนี่ยทุกปีออก5ข้อ อย่างที่พี่ได้บอกตั้งแต่วันแรกนะครับ คืออนุกรม5ข้อเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เท่าที่พี่ดูย้อนหลังมาเนี่ย มันจะมีข้อง่ายกับข้อกลางๆนะ รวมๆกันอะประมาณ3ข้อ ที่เหลือจะเป็นข้อยากนะครับ หรือ บางปีเนี่ยมันอาจจะมีข้อง่ายกับข้อกลางอะรวมๆกันอะ4ข้อ อีกข้อหนึ่งอะคือข้อยาก นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือข้อยากประมาณนี้เนาะ หลักๆก็คือมีอยู่แค่ประมาณนี้เท่าที่พี่ดูสถิติย้อนหลังนะ ย้อนหลังในการออกเลขอนุกรมเนี่ยนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราทำได้เต็มก็ถือว่าเราเก่งนะ <laughs> แต่ถ้าเราทำจริงๆแล้วเนี่ย part เนี่ย5ข้อเนี่ยเราควรทำได้ประมาณ3ข้อนะอย่างต่ำอ่ะควรได้ประมาณ3-4ข้อประมาณเนี้ย น้องควรได้ประมาณเนี้ย แต่ถ้าน้องสามารถทำได้เต็มเลยนี่ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับถือว่าเก่งเลย อย่างแรกก็คือเขาเรียกว่าเพิ่มขึ้นลดลงแบบคงที่คือแบบเนี้ยง่ายแบบเนี้ยง่ายก็คือสังเกตว่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมเพิ่มขึ้นทีละ3เนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ3อย่างเงี้ยง่ายเพราะฉะนั้นคำตอบตรงเนี้ยก็คือเลข16นะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ3เนาะอันนี้เพิ่มขึ้นทีละ4เห็นปะ เนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ4อันนี้ก็ง่ายนะ20อันนี้เพิ่มขึ้นทีละ5ง่ายมากเลย <laughs> นะฮะ25เพิ่มขึ้นลดลงแบบคงที่นะอันที่2เพิ่มขึ้นลดลงแบบสลับตัวเป็นยังไง อันนี้บวก4อันนี้ พี่เขียนเลข4อย่างเดียวเนาะ อันนี้บวก3นะครับ5ไป9บวก4 9ไป12บวก3 12มา14เนี่ยขอโทษที12มา16เนี่ยบวก4เห็นปะมันจะสลับกันแสดงว่าตำแหน่งนี้ก็ต้องบวก3ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะได้19ตัวเนี้ยนะตำแหน่งนี้ได้19อันนี้9ไป13เนี่ยบวก4อันนี้1เนาะ อันนี้4แสดงว่าต่อไปก็ต้องเป็น1ก็คือได้19นะครับ เพิ่มขึ้นลดลงแบบสลับตัวนะ อันนี้5อันนี้2อันนี้5ต่อมาก็ต้องเป็น2นะครับได้26อันนี้คือรูปแบบที่2นะรูปแบบที่3เนี่ยเขาเรียกว่าบวกสะสมบวกสะสมเป็นยังไงน้องลองสังเกตดูซีรีส์แต่ละตัวเนี่ยมันแทบไม่มีความสัมพันธ์กันเลยเห็นไหมอันนี้บวก2บวก4บวก4อันนี้บวก2บวก4บวก8อะไรเงี้ย มันดูแล้วมันอันนี้2นะอันนี้4อันนี้8ที่จริงๆก็น่าจะพอได้นะเดี๋ยวดูเลขต่อไปสิ อันนี้กลับไปเหลือ6แล้วอะ อันนี้10เนี่ยเห็นไหมมันดูแล้วมันสเปะสปะมันดูไม่เป็นซีรีส์บวกสะสมคืออะไร นี่เลยครับ3ตัวนี้รวมกันจะได้พจน์ต่อมา ได้พจน์ต่อมาแสดงว่าลักษณะก็คือถ้าเกิดคุณต้องการหาเลขคุณต้องเอา3ตัวหน้าของมันอะมารวมกันแล้วคุณจะได้เลขตัวถัดไป นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดพี่ต้องการหาเลขตัวนี้นะครับสิ่งที่พี่จะทำก็คือพี่จะเอาไอ้3ตัวนี้มารวมกันครับแล้วมันถึงจะได้เลขตัวนี้ออกมา โอเคป่ะ ได้19ข้อนี้ตอบ19นะไปลองบวกกันดู ขอโทษทีนะครับอันนี้มันไม่ได้ว่าได้19เดี๋ยวโทษที มันไปดูข้อที่แล้วนะขอโทษทีนะ ข้อที่แล้วมา19ใช่ไหมเนี่ยพี่ไปดูข้อที่แล้วมันจะได้49ขอโทษทีนะไม่ใช่19ส่วนตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็คือเนี่ย4ตัวรวมกันจะได้เลข10นี่นะครับ3 4บวก2บวก1บวก3มาได้10แสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการหาเลขตัวนี้ถ้าเกิดเราต้องการหาเลขตัวนี้สิ่งที่น้องจะทำก็คือ น้อง จะต้องเอา4ตัวหน้ามารวมกันนะ4ตัวหน้าก็คือเนี่ย ตัวนี้4ตัวหน้า ก็คือ30บวก16บวก10บวก3นะครับ คำตอบที่ได้ตรงนี้ก็คือ59ต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นเนี่ย3ตัวนะเราได้เลขนี้3ตัวเราได้เลขนี้นะครับก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าพี่ต้องการหาเลขนี้นะครับพี่ก็จะเอาไอ้3ตัวนี้นะ3ตัวเนี้ยมารวมกันนะ4บวก7บวก13เนี่ยก็คือจะได้24นะครับก็คือจะได้ x ออกมารูปแบบที่4รูปแบบที่4เขาเรียกว่า เลขยกกำลังนะอันนี้ก็ เหมือนจะยากนะแต่ก็ไม่ยากนะครับจริงๆแล้วน้องดูเลขยกกำลังยังไงเฮ้ยพี่มันยกกำลังยังไงวะมันดูแล้วมันไม่เห็นจะยกกำลังเลยมันเป็นเลขยกกำลังแต่มันเป็นเลขยกกำลังที่มันไม่ได้เรียงกันนะ ตัวเนี้ยคือ3กำลัง2เนี่ยเราดูเห็นไหมตัวเนี้ยคือ5กำลัง2เนาะเห็นไหมมันมีการเว้นด้วยนะมันมีการเว้นตัวหนึ่งตัวเนี้ยคือ7กำลัง2ตัวเนี้ย8 1เนี่ย ตัวเนี้ยคือ9กำลัง2เห็นปะลักษณะซีรีส์ของมันคืออะไรมันเพิ่มขึ้นทีละ2เห็นไหมครับ3 5 7 9ตัวนี้ไม่เอาถูกไหมมาเอาตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็ต้องเป็นเพิ่มอีก2ก็คือเป็น11กำลัง2ก็คือได้121ส่วนตัวนี้4ก็คือ2กำลัง2อันนี้ก็เป็น3กำลัง2 4กำลัง2 5กำลัง2เห็นไหมมันเหมือนกับว่าเป็นเลขยกกำลังที่มันมีค่าเรียงเพิ่มขึ้นทีละ1แสดงว่าตัวต่อมาตัวนี้ก็ต้องเป็น6กำลัง2ก็คือได้36รูปแบบที่5จะเป็นเขาเรียกว่าแบ่งกลุ่ม รูปแบบที่5คือแบ่งกลุ่มคือเวลาเราเจอข้อสอบประมาณแบ่งกลุ่มเนี่ย ให้เรานึกไว้ก่อนเลยอ่านอนุกรมนะที่มันเป็นลักษณะของแบ่งกลุ่มเนี่ยอย่างแรกเลยนะเลขจะเยอะ อย่างแรกเลยเลขจะเยอะให้เรานึกไว้เลยเนี่ยถ้าเลขมันเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสเป็นแบ่งกลุ่มนะครับวิธีการทำของเขาคือยังไงเนี่ยครับแบ่งกลุ่มคือเนี่ยจับกลุ่มอย่างเงี้ยเห็นป่ะเอาตัว หน้าบวกตัวท้ายมันจะได้ตัวกลางเห็นปะหน้าบวกท้ายได้กลางเนี่ยพี่จะจับกลุ่มให้ดูนะ เนี่ยจับ2กลุ่มน้องก็เข้าใจละ6บวก3เห็นไหมจะได้ตัวกลางได้9ถูกต้องไหมครับเนี่ยเขาเรียกจับเขาเรียกแบ่งกลุ่มเพราะนั้นอันนี้ก็จะได้อีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้ก็จะได้อีกกลุ่มหนึ่งเราหาตัวนี้ถูกไหมแสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการได้ตัวเนี้ยคุณจะต้องเอา10เนี่ยมาบวกกับ x แล้วคุณถึงจะได้15ถูกไหมเพราะฉะนั้น x ของคุณก็คือ5นะครับข้อนี้ตอบ5ต่อมาจะเป็นตรงนี้ละนะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งลักษณะแบบไหนนะครับ มันจะแบ่งอย่างนี้ แบ่ง4อ่ะลองรวมกัน ได้8แบ่ง4อีก1 2 3 4นะลองรวมกันตัวเนี้ยเอามารวมกันนะเอามาบวกกันนะได้9นะครับแบ่ง4 1 2 3 4แบ่ง4อีกรวมกันได้10เห็นปะมันเริ่มเห็นซีรีส์แล้ว8 9 10แสดงว่าต่อไปเนี่ยต้อง11ต้อง11นะครับ1 2 3ก็คือหาเลขเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น5ใช่ไหม5บวก3บวก2บวก x เนี่ยเท่ากับ11 x จะได้เป็น1นะครับเพราะฉะนั้น เลขที่เว้นว่างตัวนี้ก็คือเลข1นะครับเศษส่วนให้เราลองดูตัวนี้นะลักษณะของมันก็คือบนบวกล่างจะได้ตัวถัดมา4บวก5ได้9เห็นไหมได้ตัวถัดมา9บวก14จะได้ตัวถัดมาก็คือได้ตัว23ตัวนี้คือลักษณะของมันก็คืออย่างนี้บนใช่ไหม อันนี้เป็นบนนะอันนี้เป็นล่างเมื่อเอามารวมกันอ่ะมันจะได้ตัวเนี้ยก็คือตัวที่อยู่ตัวบนของตัวถัดมาเนี่ยนะครับเอา4บวก5จะได้เนี่ยตัวบนของตัวถัดมาคือได้เลข9เนี่ยน้องลองทำดูเพราะฉะนั้นตัวบนตัวนี้ก็เกิดจากอะไร เกิดจากไอ้2ตัวเนี้ยมาบวกกันถูกต้องไหม60บวกกับ97ก็คือได้157อ่ะใส่ไปก่อน157นี้มันเหลือตัวล่างอีกล่ะ ตัวล่างทำไงนะครับตัวล่างก็คือมันจะเป็นการไขว้ อ่ะพี่ขอลบก่อนนะเอา157ไว้ ตัวล่างเนี่ยมันคือไขว้อย่างนี้9บวก5จะได้เลขนี้ได้14เห็นปะไขว้อีก23บวกกับ14จะได้ตัวนี้ได้37มันจะเป็นการไขว้ในแนวเฉียงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการหาตัวนี้ น้องจะต้องเอา97กับ157มาไขว้กันก็คือ97บวกด้วย157นะครับมันจะได้เป็น254แล้วมันจะเอามาใส่ตรงนี้254ฉะนั้นข้อนี้จะตอบ157ส่วนด้วย254ต่อไปก็คืออันนี้บ้างนะครับอันนี้เราลองดูนะเราจะเห็นซีรีส์ด้านบนเห็นไหม5 10 15 20ต่อมาก็น่าจะเป็น25ถูกไหมครับเพิ่มขึ้นทีละ5ข้างล่างตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ2กำลัง2 3กำลัง2 4กำลัง2 5กำลัง2แสดงว่าต่อมาต้องเป็นอะไร6กำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ25ส่วน36นะ รูปแบบที่7ก็คือ เลขที่มีลักษณะหลักหมื่นหลักแสนขึ้นไปถ้าน้องเจอเลขที่มีลักษณะหลายหมื่นถึงเป็นหลักแสนเนี่ยให้น้องนึกไว้เลยว่ามันเข้ารูปแบบที่7ครับคือถามว่าแล้วมันเข้ายังไงวะพี่นะครับมันเข้ายังไงเรามาดูกันนะ เรามาดูกันว่าลักษณะของมันเป็นแบบไหนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เราอาจจะต้องแบ่งกรุ๊ปก่อนนะครับ คือมันมีด้วยกันทั้งหมด3เลขถูกไหม อย่างที่เราเห็นนะครับ ตัวเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ มันน่าจะไล่ตัวเนี้ยเลข8เห็นไหม แล้วตัวเนี้ยก็คือเลข10ตัวเนี้ยเลข12แสดงว่าลักษณะของมันก็คือมันเพิ่มขึ้นทีละ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวแรกเลยเนี่ยก็คือเลข14ต่อมา15 17เห็นป่ะนี่ พอเห็นซีรีส์นะ15 17 19เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันแสดงว่าตัวต่อมาก็คือ19ก็ต้องไป21เนาะ21ตัวสุดท้ายเลยคือ20นะเนี่ยที่พี่ชี้20 22 24เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องเป็น26เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ1 4 2 1 2 6นะมาดูพี่ดูก่อนจับ2คู่แรก11 13 15อ่ะต่อไปได้17 10 13 16เนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ3นะต่อไปก็ต้องได้เป็น19 19 23นี่เพิ่มขึ้นทีละ4นะ23 27เห็นไหม เพิ่มขึ้นทีละ4ต่อไปก็ต้องเป็น31นะครับนี่ได้ละรูปแบบที่8ตัวอักษรภาษาอังกฤษอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ว่าเราต้องท่อง A B C ถึง Z อะได้นะครับอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะดูซีรีส์เนาะ A ไป D เนี่ย A ไป D ก็จะมี B กับ C ขั้นถูกไหม D ไป G ก็จะเป็น E กับ F ขั้นเห็นปะ G ไป J ก็จะมี H กับ I ขั้นซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นทีละ2ตัวถูกต้องไหมจริงๆแล้วรูปแบบที่8เนี่ยมันจะมี2แบบนะแบบภาษาอังกฤษกับแบบภาษาไทยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวถัดไปนะครับมันก็ต้องห่างเป็นอะไร KL ใช่ไหมห่าง2ตัวเหมือนกันตัวต่อไปจาก KL ก็คือตัวอะไร ตัว M นะข้อนี้ตอบ M ข้อต่อไปคือข้อนี้ G ไป J G ไป J ตัวนี้จะเป็น I กับ L ขั้นนะ G I L J เนาะ ต่อไปก็คือ J กับ N ก็จะเป็น K L M เนาะ3ตัว N กับ S ก็จะเป็น N แล้วก็ D N แล้ว O เนาะ O P O P O P Q R แล้วถึงจะเป็น S ถูกไหมครับสังเกตว่ามันเพิ่มอันนี้เพิ่ม2อันนี้3อันนี้4แสดงว่าตัวถัดจากนี้ต้องเพิ่ม5นะ R แล้วก็เป็น แล้วก็ S เนาะ T อ๋อ S S S อยู่ตรงนี้ละ S อยู่ตรงนี้ละแล้วก็เป็น T U V W X เนี่ยมี5ตัวนะ1 2 3 4 5อันนี้คือเพิ่ม5นะครับอ๋อหัวบังนะขอโทษทีนะเขียนใหม่นะครับ T U V W X นะนี่คือมี5ตัวนะ2 3 4 5ตัวที่ถัดจากตัว x นะครับก็คือตัวอะไร ก็คือตัว y แสดงว่าตัวถัดไปคือตัว y spider ก็ชื่อมันก็บอกแล้วมันต้องโยงเนาะ มันอาจจะคิดชั้นเดียวไม่ออกอ่ะพี่เขียนชั้นเดียวก่อนเลข1เนาะ คือหาส่วนต่างนะครับเลข4เลข9 20แล้วก็เป็น 49ไหม49อ่ะตัวนี้ได้3เนาะตัวนี้ได้5ตัวนี้ได้11ตัวนี้ ได้29ได้29ตัวนี้ได้2ตัวนี้ได้6ตัวนี้ ได้18เนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้พอละเพราะมันพอเห็นแล้วเห็นไหม2 6 18แสดงว่าคุณคูณด้วยเลขอะไร แสดงว่าคุณคูณด้วยเลข3ถูกไหม2คูณ3เนี่ยได้ตัวถัดมา6คูณ3ได้ตัวถัดมาแสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการหาตัวเนี้ยเราก็ต้องเอา18มาคูณกับ3ถูกต้องไหมครับซึ่งมันจะได้54ถูกต้องไหม เวลาที่เราโยงขึ้นไปอ่ะไอ้54ต้องมาคูณต้องมาบวกด้วย10ต้องมาบวกด้วยเลขเนี้ยแล้วมันถึงจะได้เลขนี้ออกมา โอเคปะมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไขว้อย่างเงี้ยก็คือจับบวกกันนะครับจับบวกกันตรงนี้นะ54บวกกับ29มันก็จะได้เลขนี้ถูกไหม พี่ให้เป็นตัว x ละกันพอเราได้ x ปุ๊บเราเอา x มาบวกกับ49อีกมันก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา ถูกไหมก็คือจะได้เป็นตัวนี้มาให้เป็น y แล้วกันจับ y บวกกับ86มันก็จะได้ตัวเนี้ยก็คือตัว z เราต้องการหาตัว z นะครับเพราะนั้น พี่จะเขียนนะครับก็คือถ้าเกิดเราต้องการหา z เนี่ยคุณจะต้องเอา54มารวมกับ29 54มารวมกับ29มาบวกด้วย49แล้วก็มาบวกด้วย86อ่ะรวมกันแล้วถึงจะได้ z คำตอบก็คือ218